ยืดตัวขึ้นเขมวท้อง สูดลมกักไว้ให้เห็นทุกข์แล้วค่อยปล่อยปล่อยปล่อยออกมา ยืดตัวขึ้นเขมวท้อง สูดลมเข้าไปให้เต็มเนื้อเต็มตัวกักลมเข้าไว้นะเห็นทุกข์แล้วค่อยปล่อยปล่อยออกมา เห็นทุกข์คือเห็นยังไง เห็นความไม่เที่ยงนะ พระพุทธองค์บอกว่าความทุกข์คือความไม่เที่ยงของขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือกายเราเนี่ยมันไม่เที่ยง มันเกิดใหม่ๆตัวเล็กนิดเดียวถูกไหม เป็นเด็กๆเป็นเบบี้อยู่เลย นะ เป็นทารกอยู่เลย จากนั้นก็โตมาเนี่ย อย่างป่านนี้นะเวลานี้นะแม่เนี่ยหกสิบเก้าเจ็ดสิบเนี่ยโตป่านนี้ละ นะ หย่อนยานแล้วนะคะ เสื่อมแล้วถอยแล้ว ร่างกายนะคะ แต่จิตใจสู้นะคะ ร่างกาย จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยอยู่นั่นน่ะ มันเสื่อมนะคะ ร่างกายเสื่อม ไขข้ออะไรทั้งหลายมันก็เสื่อมตามกาลเวลา มันจะให้กระชุ่มกระชวยเหมือนเด็กหรือวัยรุ่นเป็นไปไม่ได้ แล้วก็ใช้มันไปจนกว่าจะหมดลม <laughs> เห็นไหม กายไม่เที่ยง เมื่อวานนี้แข็งแรงอยู่วันนี้ป่วยอย่างนี้ก็ได้ นะ เมื่อวานป่วยอยู่ดีๆวันนี้หายก็ได้เนี่ยเห็นไหม กายไม่เที่ยง เวทนาก็ไม่เที่ยง ความเจ็บปวดเมื่อวานนี้เจ็บมากมายเลยทุกข์ทรมานวันนี้หายแล้ว นะ เมื่อวานนี้นะท้องเดินทั้งวันอย่างเงี้ยนะ แม่สมมุตินะ แม่ไม่ได้เป็นอะไร <laughs> สมมุติลูกนั่นเอง เมื่อวานลูกบอกว่าซุ่มวันนี้ไม่ดีเลย มัน มันคิดมากว่าอย่างงี้นะ คิดมากมันกังวลอะไรไม่รู้เรื่องงานทั้งหลายที่เรื่องที่มีปัญหากัน กับเจ้านาย วันนี้หายแล้วนะคะ วันนี้หายแล้วตอนนี้ <laughs> สาธุค่ะ อยู่กับลมหายใจแล้วอิสระจากทุกข์แน่นอน สูดลมกักลมไว้ จิตและสติเข้าไปให้เห็นทุกข์ พอเห็นทุกข์แล้วค่อยปล่อยออกมานี่นะ ลูกจะอิสระจากทุกข์ตรงนี้เอง สูดลมกักลมไว้ จิตและสติเข้าไปดู เห็นทุกข์แล้ว เห็นความไม่เที่ยงแล้ว เห็นความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วค่อยปล่อยลมอย่างนี้แหละ ความไม่เที่ยงคือความเปลี่ยนแปลง รูปก็ไม่เที่ยง เวทนาก็ไม่เที่ยง สัญญาสังขารวิญญาณไม่มีอะไรเที่ยงเลย ลูกๆทั้งหลาย ไม่มีอะไรเที่ยงเลยในโลกนี้ แต่ที่จะให้เที่ยงคือโลกุตตรธรรมเก้า นะมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง โสดาบันปฏิมรรค สกิทาคามีมรรค อนาคามีมรรค อรหันตมรรค โสดาบันปฏิผล สกิทาคามีผล อนาคามีผล อรหันตผล นะคะ นะนี่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง นิพพานก็คือผู้ที่เข้าสู่จิตเกษมจิตพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ ไม่เที่ยงสังขารก็ไม่เที่ยงวิญญาณก็ไม่เที่ยงนั่นเอง ถ้าลูกไม่ซีเรียสไม่เครียดไม่กังวลมาไม่กดดันตนเองการปฏิบัติธรรมมันจะเข้าใจง่ายขึ้น จะบรรลุธรรมง่ายขึ้น คำว่าบรรลุธรรมลูกอย่าไปคิดมากนะ บอกแม่อย่าพูดบรรลุธรรมว่าอย่างนี้นะทำไมพูดไม่ได้ล่ะ พระพุทธเจ้าบอกว่า พระองค์สอนกฎแห่งกรรมและสอนการหลุดพ้นจากทุกข์ การหลุดพ้นจากทุกข์คือการบรรลุธรรม ทำไมไม่ให้เราพูดบรรลุธรรมล่ะ มันไม่ใช่คำวิเศษวิโสอะไรเลย บรรลุธรรมคือกิเลสหมดนั่นเอง กิเลสหมดจากจิตจากใจนี่นะ เป็นคนไม่ขี้โกรธ ไม่โลภ ไม่หลง ไม่หงุดหงิดขัดเคือง ไม่ขี้โมโห ไม่ขี้เกียจขี้คร้านนั่นแหละ เป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนใจเย็น มีน้ำใจต่อคนอื่น มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีหิริโอตตัปปะนี่แหละ ผู้ที่บรรลุธรรมเนี่ยผู้ที่อย่างเงี้ย เกลียดชั่วกลัวบาปนี่แหละเห็นไหม ไม่ทำบาปทั้งต่อหน้าและลับหลัง นะ มีความรักความเมตตาให้ตนเองให้คนรอบข้างให้ทิศทั้งหก รู้จักก็เมตตาไม่รู้จักก็เมตตานี่นะ มีความกรุณาก็คือเอื้อเฟื้อเบื้องแบ่งปันนะคะ มีอะไรก็แบ่งกันให้ แบ่งให้กัน เขาขาดเหลืออะไรเราก็ช่วยได้ นะคะ แม้แต่นะ จะเป็นทรัพย์สินเงินทองนะคะ ข้าวของ ของกินของใช้ของ เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคอะไรก็แล้วแต่ปัจจัยสี่นั่นแหละ นะ ที่สูงขึ้นมาก็คือวิทยาทานธรรมทาน นะ สูงขึ้นมาอีกอภัยทาน อภัยให้ทุกคนที่คิดว่าทำให้เราทุกข์ ที่ทำให้เราผิดหวัง ที่ ที่เอารัดเอาเปรียบที่เราคิดเอาเองนั่นนะ ที่จริงไม่ใช่เลย ไม่มีใครทำให้เราทุกข์เลย ไม่มีใครเอารัดเอาเปรียบเราเลย เรายึดนั่นเอง เราไปยึดโน่นยึดนี่ ยึดกฎยึดเกณฑ์ยึดความดี ยึดหน้ายึดตายึดเงินทองยึดนั่นยึดนี่ พอไม่ได้ดังใจแล้วหาว่าคนอื่นทำให้เรา อันนี้แหละเรามันเป็นมิจฉาทิฏฐิของเราเองนะ เราต้องโทษตัวเองจะไปโทษคนอื่นนะ เราทุกข์ต้องโทษโทษเรานี่ นะ เราทุกข์เราสุขเราทำเอง ถ้าเราวางลงเมื่อไหร่นั่นแหละเราจะสุขสงบเลย ท่ามกลางสมรภูมิรบเราก็สุขสงบนะ ถ้าเราไม่ยึดนี่นะ แต่ถ้าเรายึดเมื่อไหร่อยู่บนกองเงินกองทองเราก็ทุกข์ อยู่บนยศถาบรรดาศักดิ์ยังไงก็ทุกข์นั่นเองนะคะ ท่ามกลาง นะ บริวารมากมาย ท่ามกลางทรัพย์สินเงินทองข้าวของบ้านใหญ่โตมโหฬาร เหมือนเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ปราสาทสามหลังข้าทาสบริวารเยอะแยะมากมาย ทรัพย์สินใช้ยังไงก็ไม่หมด พ่อบันดาลให้ทุกเรื่องทุกอย่าง ทำไมพระองค์ทึกทุกข์ล่ะ ก็เพราะยึดอยู่เนี่ย ยึดนะคะ ยึด ถูกบังคับให้ยึดนั่นเองนะคะ ถูกพ่อแม่ นะ ครอบครัวบริวาร ถูก ญาติพี่น้องนะคะให้ยึดนะให้ยึดนั่นยึดนี่ยึดโน่น พระองค์ก็เลยทุกข์นะคะ เลยหนีออกจาก เคหสถานนะคะ หนีออกจากบ้านจากช่องนะคะออกไปหาโมกขธรรมที่ป่าเลยทีนี้หกปีเนี่ยโอ้โหไปประพฤติปฏิบัติสมถะ สมาธิสมถะ กรรมฐานแต่ละกองแต่ละกองนี่โหทั้งนั้นเลย ทุกกิริยาเนี่ยทำทุกกิริยาเนี่ย นะ เขาเรียกว่าสุดโต่งนั่นเองนะคะ อดอยากไปอดไปอยากไปทำให้ร่างกายลำบากคือทำภายนอกนั่นเอง ไปทำให้ร่างกายอด นะคะไม่ให้กินไม่ให้ดื่มไม่ให้ฉันไม่ให้นอนไม่ให้ทำอะไรทำให้ร่างกายลำบากจนผายผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก อันนี้เรียกว่าสุดโต่งนะคะสุดโต่งนะทำทุกกิริยาสุดโต่งเกินไปไม่บรรลุธรรม นะก็เลย นะตอนที่อยู่ในวังก็สุขเกินไปนะคะ นะคะสุขเกินไปก็ไม่บรรลุธรรมนะเพราะว่ามันกินกับนอนอย่างเดียวมันเสพสุขอย่างเดียวมันไม่เห็นทุกข์ จึงมาอยู่สายกลางนั่นเองนะคะสายกลางก็คือสายอริยมรรคมีองค์แปด มีสัมมาทิฏฐิก่อนปัญญาเห็นชอบก่อนว่า สุดโต่งเกินไปทั้งสองด้านไม่ไม่บรรลุธรรม ทำให้ร่างกายภายนอกทุกข์ก็ไม่บรรลุ ทำให้ร่างกายมันหย่อนยานมีแต่กินกับนอนมีแต่เสพสุขมันก็ไม่ทุกข์ไม่ไม่บรรลุ จึงมาอยู่สายกลางมีปัญญาเห็นชอบว่าร่างกายต้องดูแลมันนะให้มันกินให้มันนอนถึงเวลาแต่อย่านอนมากอดนอนผ่อนอาหารได้ แต่ฝึกจิตฝึกใจให้เป็นผู้ที่วางนั่นเองวางเรื่องวางราวทั้งหลาย วางหน้าวางตาวางยศถาบรรดาศักดิ์วางทรัพย์สินเงินทอง พอรู้อย่างนี้แล้วมันวางไม่ได้เพราะว่ามันมีไม่มีกำลังนั่นเอง ต้องเข้ามาฝึกนะคะต้องมาฝึกอานาปานสติและวิปัสสนาจึงจะวางได้ ลมหายใจนี่แหละทำให้เรามีกำลังที่จะวางได้มันเป็นกำลังนะคะเป็นกำลังสมถะ อยู่กับลมนั่นแหละสูดลมกักลมไว้เห็นทุกข์แล้วปล่อยนั่นแหละนี่แหละเป็นฝึกกำลังฝึกบารมี ยืดตัวขึ้นสูดลมเข้าไปกัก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 ไว้จนจนทนไม่ไหวเห็นทุกข์แล้วค่อยปล่อยทำแค่นี้แหละ เดี๋ยวมันจะบรรลุธรรมเองเลยนะคะเพราะว่ากิเลสมันจะดับไปขณะที่เราสูดลมกักลมไว้ปล่อยลมนั่นเองสูดลมกลั้นลมไว้ปล่อยลมนั่นเอง สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มสโลแกนแม่นะคะให้ไว้ เราทำแค่นี้แหละเดี๋ยวบรรลุธรรมแน่นอน นะอยู่กับอานาปานสติแล้วมันจะเป็นทั้งวิปัสสนาด้วย มันจะตามดูตามรู้เห็นสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในร่างกายเห็นสิ่งนั้นดับไปเห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นเห็นสิ่งนั้นดับไป มันมีเหตุและปัจจัยนะคะเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้ดับไปสิ่งนั้นจึงดับไป ตัณหาทะยานอยากดับไปนะคะ ความอิสระของจิตก็ดับเช่นกันนี่แหละ เพราะเราดับทุกข์ได้เราเห็นทุกข์แล้วนะคะ นะเราดับทุกข์ในจิตในใจแล้วมันก็ไม่มีทุกข์ สมุทัยต้นเหตุของทุกข์คือความคิดจิตตะสังขารความยึดความแบกทั้งหลายนั่นแหละ เอามาแบกเอามากอดไว้เอามายึดไว้นะคะเอามาครอบครองไว้ ถ้าเราวางได้เมื่อไหร่นะคะด้วยอาศัยเจริญอานาปานสติมันจะวางได้ พอวางได้เมื่อไหร่แล้วอิสระจากทุกข์แน่นอน อิสระจากต้นตอของทุกข์นะคะอิสระจากสมุทัยนั่นเอง นะทุกข์เห็นแล้วสมุทัยละละแล้วนิโรธก็ดับไปแล้วกิเลสนะดับแล้วดับเล่าดับจนนับไม่ถ้วนแล้ว นะสลบแล้วสลบอีกสลบแล้วสลบอีกนั่นแหละแม่นะ สลบในคอร์สนะต้องสองรอบนะสลบสลบอยู่ในกุฏิอาสมอีกสองรอบ <laughs> แม่นะกิเลสมันดับมันกิเลสมันนี่อะไรทำให้เราสลบ มันจะตัดระบบนะคะ safety cut นั่นเอง พอเราสลบดับแล้วฟื้นขึ้นมามันกิเลสของเรามันก็ดับไปนั่นแหละ ดับหลายๆครั้งมันจึงจะเสถียรนะคะมันจึงจะหมด ไม่ใช่ดับครั้งเดียวแล้วก็จบมายังยัง นะคะ มันต้องทำหลายๆครั้งเหมือนซักผ้าก็ต้องขัดบ่อยๆซักบ่อยๆเช็ดพื้นก็ต้องเช็ดบ่อยๆขัดห้องน้ำก็ต้องขัดบ่อยๆนั่นแหละ นะล้างสิ่งโสโครกอะไรทั้งหลายต้องขัดบ่อยๆถูบ่อยๆทำเป็นประจำมันจึงจะหมดนะคะสะสะอาด ทำให้จิตปราศจากธุลีนะเห็นไหม จิตเกษมนั่นเองนะคะจิตพระพุทธเจ้านะคะจิตพระอรหันตสาวกทั้งหลายนะคะจิตปราศจากธุลีจิตเกษม มันก็เห็นนิพพานถาวรเลยมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนะคะขอให้ลูกทั้งหลาย นะจงพบนะคะ โลกุตระธรรมเก้ามรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งด้วยการเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาแล้วลูกจะพบความอิสระของจิตจิต ปราศจากธุลีจิตเกษมจิตนิพพานนั่นเองค่ะ